ตลาดหุ้นเมษายนฤดูปันผลหนุนรอ Sell in May ทิศทางราคาทองคำแนะนำอิงแนวโน้มขาลง บริหารกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้ผลตอบแทนที่ดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2557 ค่ะ พบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 17:05 น.จนถึง 17:30 น.อยู่กับดิฉันทองเนื้อเก้าคำพิมพ์ อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะคะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ คุณณัฐธีจุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลฟิวเจอร์จำกัดนะคะ และคุณหัสวราแสงรุจิ รองกรรมการผู้จัดการผู้บริหารสายงานกองทุนสำรองเลี้ยงชีพบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องราวของทองคำนะคะ กับคุณณัฐนะคะ หลังจากที่อาจารย์ณัฐนะคะ จะมาวิเคราะห์ถึงตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็เรื่องราวของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ จาก KTAM ว่าจะทำอย่างไรนะให้ได้ผลตอบแทนที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับในช่วง Market Highlights นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อาจารย์นะคะ เริ่มต้นเดือนเมษายนดูแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ครับ ก็ถือว่าสดใสครับคุณก้าวครับท่านผู้ชมครับสตาร์ทวันนี้1เมษายนเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับหลายๆคนขำๆแต่ว่าเป็น
ค่ะ
April Fool Day นะแล้วก็อำกันสนุกสนานกันในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็นวันสตาร์ทในช่วงไตรมาสที่2ด้วยนะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยขึ้นมาปิดทำการณระดับ 1,387 จุดนะครับบวกขึ้นมา 11 จุดจากวันก่อนนะครับมีนัยสำคัญอย่างไรมีนัยสำคัญว่า ยังคงอยู่ในทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเรายังคงแนะนำให้อยู่ที่โฮนะครับในส่วนของกลยุทธ์ strategic ในช่วงนี้นะครับแล้วก็มองข้ามช็อตไปตลอดเดือนเมษายนกันสักหน่อยหนึ่งว่าจะมีอะไรสำคัญที่เกิดขึ้นบ้างนะครับนอกจากวันเทศกาลสงกรานต์แล้วเนี่ยนะครับในตลาดหุ้นเองเรียกว่าเป็นฤดูการจ่ายปันผลนะครับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มีการประกาศจ่ายปันผลในตลาดหุ้นกันถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะกันมากเลยทีเดียวนะครับแม้ว่า ปัจจัยอื่นๆเนี่ยนะครับ ทางการบ้านการเมืองพอจะมีอยู่แต่ก็ไม่ค่อยมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นักนะครับ ไปดู เรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับในส่วนของตลาดหุ้นโลกนะครับส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางย่านภูมิภาคเอเชียนะครับจีนนะ 0.7% นะครับในส่วนของห่างเสงบวกขึ้นมา 1.35% แล้วก็ย่านภูมิภาค TIP นะครับฟิลิปปินส์บวก 1.34% แล้วก็จาการ์ตาคอมโพสิตนี่แรงนะครับ 2.22% ของอินโดนีเซียนะครับของเราที่ว่าขึ้นมาวันนี้เนี่ยน้อยกว่าเพื่อนนะในแถบย่านภูมิภาค TIP นะครับในส่วนของทางด้านดาวโจนส์ฟิวเจอร์สล่าสุดบวกอยู่ 25 point นะครับ ในส่วนของเดือนเมษายนที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับฤดูกาลปันผลถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านก็ไปดู ตารางที่เรียกว่า XD นะครับ XD คืออะไรก็คือว่าเป็นวันกำหนดที่สำคัญว่าถ้ามาซื้อหุ้นณวันนี้แล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินปันผลนะอะไรประมาณนี้นะครับ มีคิวที่ต่อเนื่องเนี่ยทั้งก่อนสงกรานต์แล้วก็หลังสงกรานต์ไปยันสิ้นเดือนแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้น เลยเกิดปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งขึ้นมาในงวดประมาณไตรมาส 2นี่เขาเรียกว่าเป็น Sell in May นะ Sell in May ก็คือไปขายหุ้นกันเดือนพฤษภาคมครับ เดือนเมษายนก็ยังไม่ต้องขาย ถ้าถือไว้ได้ดีกว่า เพราะว่าโดยทั่วไปราคาหุ้นก็มักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นก่อนที่จะมีการจ่ายปันผลเนื่องจากว่านักลงทุนได้แรงจูงใจในเรื่องของการจ่ายปันผลที่ว่าไปเนี่ยนะครับ ใน ส่วนของกรอบความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในเดือนพฤษภาคมในเดือนเมษายนนั้นคาดว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับด่าน แรกๆก็บริเวณ 1,400 แล้วก็ถัดไป 1,425 จุด จุดที่มีนัยสำคัญจริงๆอยู่บริเวณ 1,425 จุดซึ่งอาจจะเห็นในบ่ายๆนี้เผลอๆสัปดาห์นี้ก่อนสงกรานต์นะครับประเด็นก็คือว่าจะสามารถที่จะ breakout ทะลุด่านนี้ได้หรือไม่ 1,425 ถ้าผ่านบริเวณด่านดังกล่าวนี้ได้อาจจะมีลุ้นขึ้นไปถึงประมาณ 1,480 หรือว่า 1,500 ในระยะต่อไปซึ่งนั่นก็จะทำให้ Sell in May หรือว่าไปขายในเดือนพฤษภาคมนั้นดูโดดเด่นขึ้นนะครับ หุ้นเด่นวันนี้นะครับนอกจากเป็นวันที่ 1 เมษายนนะฮะ April Fool Day ที่แบบล้อเล่นกันสนุกสนานแล้วก็เริ่มต้นไตรมาส 2 วันนี้ มีในส่วนที่เรียกว่าดิจิทัลทีวีนะครับตัว ในส่วนของ ทางด้าน ดิจิทัลทีวี จริงๆก็เริ่มกันในวันนี้นะครับ 1 เมษายนบางที่หลายแห่งก็เริ่มที่จะทดลองออกอากาศแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นผมเล่าให้ฟังถึงดิจิทัลทีวีเจ้าสำคัญสำคัญหลายเจ้าแล้วก็ไม่อยากจะพลาดเจ้านี้ก็เลยพาไปดูสักหลักทรัพย์หนึ่งนะครับหลักทรัพย์นี้ก็คือตัวทางด้าน SLC นะครับ Solution Corners นะครับ ตัว Solution Corners ได้ทำในส่วนของทางด้านดิจิทัลทีวีไม่เปล่านะฮะแต่ว่าเป็นบริษัทแม่ ของทางสำนักข่าว Spring News นะครับ Spring News ก็ออก ดิจิทัลทีวีในช่อง 19 นะครับเข้าใจว่าสตาร์ทเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับแล้วก็เขาวางเป้าในปีแรกที่จะสร้างรายได้เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวระดับราคาหุ้นในปัจจุบันอยู่ที่54 ตังค์นะฮะ54 ตังค์นี้น่าสนใจตรงที่ว่าอยู่ เหนือฐานประมาณสักตั้งแต่50 ตังค์มาถึงประมาณสัก เขต54 ตังค์นะฮะว่ากันตรงนี้เลยนะครับในขณะที่กรอบแนวต้านอยู่แถวบริเวณ60 ตังค์ถ้าผ่านบริเวณ60 ตังค์ได้โอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยเหนือไปเต็มบาทนะฮะตั้งแต่แถวประมาณบาทหนึ่งถึงบาท20 ตังค์มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นก็เลยแนะนำ เรตติ้งสำหรับหุ้นตัวนี้ก็คือเก็งกำไรในกระแสข่าวทีวีดิจิทัลครับคุณก้าวท่านผู้ชมครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์นัทด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าในช่วงเดือนเมษายนอาจจะใช้กลยุทธ์นะคะโฮไปก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็น Sell in May นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูทางด้านของทองคำกันบ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเฟดก็มีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาด้วย ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมามองว่าเป็นขาลง ตอนนี้มองว่าเป็นขาลงอยู่ไหมคะคุณณัฐคะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าราคาทองคำหลุดระดับ 1,296 เหรียญ US ดอลลาร์ลงมานะก็ถือว่าต้องถ้านักลงทุนที่มี long position หรือมีซื้ออยู่นะอาจจะต้อง cut loss ออกมาในระยะสั้นนะเพราะว่าโอกาสที่จะปรับตัวลงมาต่อก็มีนะแล้วจะเห็นได้ว่าหลังจากหลุดแนว 1,300 เหรียญลงมานะคะราคาทองคำก็มีการทำจุดต่ำสุดลงมาอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะเมื่อวาน
ค่ะ อืม
1,280 กว่าเหรียญนะวันนี้ลงมาทำจุดต่ำสุด 1,270 กว่าเหรียญนะก็ถือว่ามีการประกาศปรับตัวลงทุกวันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อวานหลังจากที่เฟดนะคะนางเจเน็ตยาเลนออกมาแถลงนะคะแล้วก็บอกว่าถึงแม้จะใช้ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อนะคะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะ ดูว่าตัวการเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะก็อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้นะจริงๆแล้วควรจะเป็นสัญญาณบวกกับทองคำนะแต่จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเมื่อวานก็มีการ
อืม
rebound แค่เล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็ถือว่าแรงซื้อในช่วงนี้ของราคาทองคำเบาบางมากนะคะแล้วก็หลังจากที่ราคาทองคำหลุดระดับ 1,300 เหรียญทั้งทางเทคนิคเองนะคะก็มองว่าเป็นสัญญาณในทิศทางขาลงนะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อยังมีนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าพอแรงซื้อค่อนข้างน้อยนะคะแรง rebound ไม่มีก็เลยทำให้แรงขายยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องระมัดระวังสำหรับนักลงทุนนะคะถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถ rebound ขึ้นไปแล้วก็ยืนเหนือระดับ 1,300 เหรียญได้อีกครั้งยังถือว่ายังแนะนำว่าอาจจะชะลอสำหรับนักลงทุนที่อยากจะซื้อนะคะเพราะโอกาสที่จะลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ยังมีนะคะแต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่
อืม ค่ะ
เล่นซื้อขายในตลาด Gold Futures นะคะระยะสั้นอาจจะดูว่าถ้าราคาทองคำไม่สามารถทะลุแนว 1,300 เหรียญได้นะคะอาจจะเปิด Short Position ลงมาได้นะคะแต่ถ้าราคาทองคำสามารถทะลุบริเวณ 1,300 เหรียญขึ้นไปนะคะค่อยกลับมาเป็นทิศทางขาซื้อนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้ต่อเพราะว่าสังเกตเห็นว่าจากจุดสูงสุดของราคาทองคำนะคะราคาทองคำมีการปรับตัวลงมากว่า100 เหรียญ US ดอลลาร์แล้วนะคะจากระดับ
ค่ะ
1,391 เหรียญนะคะถือว่ามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงแต่ว่าการ
อืม
rebound ยังแทบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราให้ดูแนวรับที่สำคัญนะอย่างตอนนี้เนี่ย 1,200 สั้นๆ 1,270 เหรียญแล้วก็
ค่ะ
1,260 เหรียญแนวบริเวณนี้นะโอกาสที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาทดสอบจะมีอยู่แต่ว่าถ้าลงมาทดสอบแล้วไม่หลุดนะคะโอกาสที่จะมีการ rebound ขึ้นมาในระยะสั้นยังมีแต่ว่าเรายังมองด้านบนอยู่ประมาณโซน 1,300 หรือว่า 1,325 เหรียญอยู่นะว่าแรง rebound ในรอบนี้เนี่ย จริงๆแล้วช่วงนี้ปัจจัยบวกก็ถือว่าอาจจะหดหายไปบ้างนะคะหลังจากที่ประเด็นทางด้านรัสเซียยูเครนตรงนั้นคลี่คลายลงไปแล้วเห็นได้ว่าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยบวกทางด้านนั้นก็อาจจะลดลงสำหรับทองคำนะคะ
ค่ะ อืม
พอมาดูถึงด้านสหรัฐอเมริกานะคะสัปดาห์นี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็มีตัวเลขทางด้านการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งนักลงทุนทองคำก็
ค่ะ
ถ้าลงทุนทองคำอยู่แล้วจะทราบนะคะว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างสร้างความผันผวนให้กับราคาทองคำนะคะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ถ้าตัวเลขออกมาค่อนข้างดีนะคะตรงนั้นก็อาจจะทำให้มีแรงขายทองคำลงมาอีกครั้งได้นะเพราะฉะนั้นนักลงทุนทองคำสำหรับสัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องติดตามให้ดีแล้วก็ในระยะสั้นนะคะก็แนะนำว่ายังอาจจะถ้าไม่ผ่าน
ค่ะ
1,300 เหรียญเปิด short position บริเวณแนวต้านลงมาได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องลงทุนระยะสั้นเพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยตลาดบ้านเราก็ค่อนข้างหยุดยาวนะคะแต่ว่าตลาดทองคำในตลาดโลกเนี่ยไม่ได้หยุดทำการซื้อขายไปด้วยเพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าปีที่แล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าราคาทองคำปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตรงประเด็นนี้นะคะจะค่อนข้างมีความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนนะคะส่วนเรามาดู
อืม ค่ะ
แนวรับแนวต้านของสัปดาห์หน่อยนะคะถ้าเป็น US ดอลลาร์นะคะแนวรับจะอยู่ที่ระดับ 1,285 เหรียญ 1,270 เหรียญ แล้วก็ 1,250 เหรียญนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,305 เหรียญ 1,325 เหรียญ แล้วก็ 1,342 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนเงินบาทแนวรับจะอยู่ประมาณ 19,790 บาท 19,560 บาทนะคะส่วนแนวต้าน 20,100 บาท แล้วก็ 20,410 บาทค่ะ
ค่ะนะคะก็มองจุดลึกสุดก็คือ 1,250 สำหรับรายสัปดาห์
ค่ะ
ค่ะสำหรับ Classic Gold Future มีงานสัมมนาที่น่าสนใจไหมคะช่วงนี้
สำหรับสัมมนานะจริงๆแล้วเรามีอยู่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้นะคะมีสัมมนาอยู่ทุกสัปดาห์เลยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง Classic Gold Futures ได้นะคะก็เข้าไปติดตามได้รวมถึงสัมมนาเทคนิคนะคะสำหรับเดือนนี้เราเลื่อนไปเป็นช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นะคะตรงนั้นก็อาจจะติดตามกันได้ใครสนใจสัมมนานะคะก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ www.classicgoldfutures.co.th ได้ค่ะ
ค่ะนะคะเราก็ทราบทิศทางทองคำนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็พร้อมประเมินด้วยนะคะว่าในช่วงเทศกาลหยุดยาวในเดือนเมษายนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนต่างๆด้วยนะคะช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับ KTAM กันนะคะถึงการบริหารกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะทำอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะคะสักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้การบินไทย A380
สวัสดีทุกท่าน ขอเชิญเล่นสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวเที่ยวงานขอนแก่นมหานครแฟร์ดับร้อนที่หอกัญจนา 8 ถึง 13 เดือนเมษาช้อปปิ้งสนุกสุดหลั่นล้าที่ขอนแก่นมหานครแฟร์ขอนแก่นมหานครแฟร์ขอนแก นมหานครแฟร์
ค่ะช่วง Way to Well ช่วงนี้นะคะเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะกับคุณหัสวราแสงรุจิรองกรรมการผู้จัดการผู้บริหารสายงานกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจาก KTAM นะคะคุณหัสวราคะปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการลงทุนก็จะมีการลงทุนไม่ว่าจะเป็นใน IMF LM LTF เนี่ยเขามีให้ทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะบริหารให้ทำอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยมันจะมีวิธีอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะน้องๆหรือว่า สมาชิกหรือพนักงานที่ อยู่ในบริษัทนะคะก็ควรจะศึกษาให้ดีว่าในบริษัทนั้นๆเนี่ยเขามีสวัสดิการในเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือเปล่านะคะแล้วก็ไปดูในรายละเอียดของข้อบังคับเงื่อนไขนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่าเขามีกฎเกณฑ์ยังไงเช่นว่าเขาจะให้เราสะสมได้เท่าไหร่นะคะหรือว่าตัวบริษัทเนี่ยเขาจะสมทบเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันนะคะซึ่ง
ค่ะ
ในแต่ละที่อย่างสมมติว่าเวลาตามกฎเกณฑ์เนี่ยเขาจะให้เราออมได้สะสมได้เนี่ย2-15%นะคะอันนี้ตามกฎหมายซึ่ง
อืม ค่ะ
เราจะสามารถใส่เงินสะสมเข้าไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เกิน การสมทบของนายจ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิ่งแรกเลยถามว่าถ้าอยากจะให้ออมให้ได้ผลตอบแทนสูงสุดนะคะอยากจะแนะนำให้ถ้าบริษัทไหนให้สะสมเท่าไหร่เราออมในสัดส่วนที่สูงที่สุด
อืม ค่ะ อืม
คือใส่สะสมเข้าเต็มที่เลย
ก็คือถึง
เต็มกำลังเลย
16% เลยใช่ไหม
ไม่เกิน 15%
15 ค่ะ
15%
ค่ะแต่ถ้าเป็นพวกบริษัทโดยส่วนใหญ่เขาก็จะให้ออมประมาณเฉลี่ยนะคะเท่าที่เห็นก็ประมาณสัก
ฮะ ฮะ
5%
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ดีไม่ถึงพื้นเลย2%เลยฮะ
ค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของความสำคัญคือหลายๆคนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าไปลงทุนใน LTF RMF กันแต่ว่ามองเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเลยแล้วก็ปล่อยให้ระยะเวลาเนี่ยผ่านไปยาวนานมากๆอยากจะให้คุณหัสวราพูดถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนิดหนึ่งว่ามีความสำคัญกับคนที่อยากจะออมหรือว่าพนักงานที่มีเงินเดือนประจำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อยากจะให้ดูกราฟนะคะว่าถ้าสมมติว่าตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเราออมนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ด้วยเม็ดเงินที่แตกต่างกันก็คือสมมติ1บาท10บาทหรือว่า100บาทนะคะ
ครับ
อืม
ณวันแรกเลยเนี่ยแล้วก็เราออมไปอีก30ปีเพราะว่ากว่าเราจะเกษียณอันนี้ยกตัวอย่างของน้องจบใหม่เข้าทำงานใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ทำงานสัก30ปีเนี่ยแล้วก็คิดว่าอัตราผลตอบแทนนี่อยู่สัก 10%นะคะ
อืม
ก็จะเห็นว่าการออมเนี่ยมันให้ผลที่ 17 เท่าเลย 17
7
ครับ
เท่าตัวนั่นหมายถึงว่าถ้าเราออมที่เงิน
เท่าค่ะ
อ๋อ
100 บาทณวันแรกนะคะแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะคะ
อืม
30ปี
แล้วก็เฉลี่ยให้ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยที่ประมาณสัก
ครับ
10% นะคะไม่เอาเงินออกเลยเนี่ย30
ค่ะ
ปีเงินจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าบาท
โอ้โฮ
นะคะอันนี้แค่100 บาทแล้วก็ออมแค่ณวันแรกนะคะนี่ยังไม่ได้นับว่าเราออมในทุกๆเดือนนะคะใส่เงินเข้าไปสะสมสมทบเข้าไปในแต่ละเดือนเนี่ยเม็ดเงินจะเป็นเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
นั้นอันเนี้ยหลักการออมที่จะให้ผลตอบแทนสูงสุดเนี่ยมี2ทางก็คือเม็ดเงินที่เราใส่เข้าไปในการออมนะคะแต่ละคนจะมากจะน้อยแตกต่างกัน
ค่ะ อืม
กับ ผลตอบแทนที่เราจะเลือกนะคะ
ค่ะ
นโยบายที่เราจะต้องเลือกนะคะคราวนี้ก็มาดูอีกชาร์ตหนึ่งนะคะในชาร์ตที่2นะคะที่พูดถึงว่าถ้าเราเลือกนโยบายที่ให้ผลตอบแทนที่แตกต่างกันยกตัวอย่างในที่นี้ก็จะมีผลตอบแทนที่
ค่ะ
5% 10% หรือ 15% นะคะ ผลที่ได้รับเนี่ยจะแตกต่างกันหลายเท่าตัวเลยนะคะอย่างในชาร์ตนี้จะเห็นว่าถ้าเราออมด้วยเม็ดเงินที่เท่ากันคือ100 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ทิ้งไว้นะคะแล้วก็ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี 5% 10% หรือ 15% เนี่ยจะเห็นว่าผลที่ได้รับเม็ดเงินสุดท้ายที่ได้รับเนี่ยถ้าเราได้ผลตอบแทน 15% ต่อปีก็
ค่ะ
จะได้เม็ดเงินถึง 66 เท่าเลย
อ๋อก็คือ
ก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่านะคะแต่ถ้าเรา
ค่ะ
เลือกได้ผลตอบแทน 10% ก็จะอยู่ที่ 17 เท่าในขณะเดียวกันถ้าเลือก
อืม
5% ก็จะอยู่แค่ 4 เท่า
ค่ะก็หมายความว่าถ้าอย่างงั้นยิ่งเลือกอัตราผลตอบแทนต่อปีเปอร์เซ็นต์มากเท่าไรก็จะได้ผลตอบแทนเยอะมากเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะตรงนี้มีความเสี่ยงไหมคะ
อันนี้นะคะก็ในเราต้องดูในแต่ละบริษัทด้วยที่เราทำงานอยู่ว่าในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เขามีนั้นเนี่ยมีนโยบายการลงทุนให้เราเลือกไหมนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
อยากจะให้ช่วยกันทำในเรื่องของแบบประเมินความเสี่ยงซึ่งในแต่ละที่เนี่ยในแต่บริษัทจัดการเนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มเป็นคำถามสักประมาณ10ข้อซึ่งก็จะถามว่าเรามีอายุการทำงาน
อ๋อ ค่ะ
อืม
เหลืออีกกี่ปีนะคะ
อืม
อืม
รายได้ของเราเนี่ยจริงๆแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้จ่ายไปสักกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติเราได้เดือนละหมื่นเราใช้ไป
ค่ะ
7,000
ครับ
นะคะเราก็ใช้จ่ายประมาณ 70% เรากรอก
อืม
แบบประเมินตรงนั้นแล้วเราก็จะพอทราบว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเขาก็จะมีแนะนำว่าควรจะเลือกสัดส่วนหรือนโยบายการลงทุนแบบไหน
อืม ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าอยากจะขอให้กรอกตามความเป็นจริงเพื่อที่จะได้ให้รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม ค่ะทีนี้สมมุติว่าปีแรกเนี่ยเราเลือกไปสัก10%อยากจะเปลี่ยนในปีต่อไปสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็คือหมายความว่าถ้าเราเลือกนโยบายที่มีสัดส่วนของหุ้นผสมอยู่
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วปีนั้นให้ผลตอบแทน
อืม
10% นะคะเราอาจจะดูภาวะ
ค่ะ
เศรษฐกิจดูทิศทางตลาดไปพร้อมกันด้วยศึกษาไปด้วยนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็มองว่าในแต่ละปีปีหน้าเนี่ยผลตอบแทนในตลาดทุนอาจจะไม่ได้ดีมาก เราก็อาจจะทำการ
ค่ะ
switching นะคะก็คือ เปลี่ยนนโยบายนั่นเองเรียกง่ายๆนะคะก็คือในแต่ละบริษัทเขาก็จะมีเกณฑ์การให้
อืม
switching ที่แตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
บางที่ส่วนใหญ่ก็จะกำหนดว่าปีละ2ครั้งนะคะ
อืม
บางที่ก็ได้มากกว่านั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อยากได้ผลตอบแทนสูงๆครับอยากได้
ค่ะ
อืม
15%แต่ว่าไม่เสี่ยงเลยอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> นะคะ
ได้
คือถ้ามาถามผมก็จะกรอกว่าอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
เต็มที่เลยอาจารย์นะคะ
ครับ
แต่
ฮะ
ที่นี่ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าการ
ครับ
switching เนี่ยอาจจะไม่ได้แนะนำว่าเราต้องทำทุกปีนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คืออยากจะให้ทำในช่วงที่เหมือนกับความเสี่ยงของเราเปลี่ยนแปลงไปเช่นเรามีอายุมากขึ้นนะคะเราสนใจเรา
อ๋อ ค่ะ
ไม่อยากจะรับความเสี่ยงตรงนี้เรามีภาระมากขึ้นเราอาจจะปรับสัดส่วนนะคะ
อืม ค่ะค่ะก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยพอเราจะออกจากงานเราก็จะได้คืนถ้าอยากจะเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยเราควรจะทำยังไงกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี้บ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะทางกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็เปิดกว้างขึ้นนะคะเราสามารถเลือกที่จะคงเงินไว้ในกองทุนเดิมก็คือบริษัทเดิมของเราได้
ค่ะ
ทั้งนี้ก็ไปศึกษาในข้อบังคับของบริษัทนั้นของเรา
ครับ
อืมอืม
ด้วย ว่าเขาให้คงเงินได้กี่ปีนะคะเพราะว่าบางที่เวลาเราย้ายงานเนี่ยค่ะยังไม่พ้นทดลองงานเขาก็ยังไม่ให้ทำกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องเอาเงินออกก่อนที่จะเกษียณเนี่ยมันจะมีเรื่องของภาษีมาเกี่ยวข้องว่าเราต้องเสียภาษีตรงนั้นนะคะก็อยาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วฟัง
จะแนะนำให้
ฮะเชิญครับ
คงเงินไว้ค่ะ
ฮะ ฟังจากคุณ ฟังจากทางเคแทมเล่าให้ฟังนอกรอบเนี่ยอยู่เรื่องหนึ่งว่าบริษัทในประเทศไทย500,000กว่าบริษัท
ค่ะ
มีเข้าร่วมโครงการที่ว่า
ประมาณ 14,000
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ10,000กว่าบริษัท
อืม
ใช่ค่ะ
ทำไงจะมีเพิ่มขึ้นเยอะๆฮะ
<laughs> นี้ก็ต้อง
ลองเสนอหน่อยหนึ่งในฐานะผู้บริหารกองทุน
ก็ อยากจะให้ส่งเสริมในเรื่องของการออมเพื่อการเกษียณนะคะเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ครับ ครับ
อยากจะยกตัวอย่างง่ายๆว่า
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราจะเกษียณที่อายุ 60 โดย
ครับ
ค่ะ
เฉลี่ยหรือ 55 เนี่ยนะคะแล้วลองคิดว่าเราจะมีอายุ จาก 55 หรือ 60 เนี่ยไปอีกกี่ปี
อืม
อายุยืนนะครับคนสมัยนี้ฮะ
สมมติ 20-25 ปีนะคะถ้าเราบอกว่าเราอยากจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ดีคะ
ฮะ ใช่ครับ อ่า
อืม
10,000พอไหมคะ
สัก30,000นะฮะครับพอได้เที่ยวบ้างครับ
ถ้า 30,000 เนี่ย เอาแค่ตัวเลขเดี๋ยวบอกแล้วตกใจ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดบอกว่า
เท่าไหร่คะ
10,000เนี่ยเอา 10,000ก่อน
ฮะ
อ่า
แล้ว
เอา10,000
อ่า
กันนะคะ
ก่อนฮะ
10,000เนี่ย ถ้าอยู่สัก20ปีเนี่ยต้องมีเงินไม่น้อยกว่า3 ล้าน
โอ
เออฮะ
้
แต่ถ้า25ปีก็ประมาณสัก5ล้าน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แต่ถ้า30,000เนี่ย
30,000
ต้องมีเงิน 15ล้าน
ก็มากกว่านั้น
15 ล้านใช่ไหม
ณวันที่เกษียณ
ฮะ
อืม
นะคะ
แต่ตอนเกษียณไปเราไม่มีสตางค์ไม่มีรายได้แล้วนะ
ค่ะ
เรียกเพราะนั้นให้ออมซะตั้งแต่วันนี้เอามาเข้ากอง่ทุนตรงนี้ถามสั้นๆคุณหัสวราครับจะเข้าร่วมโครงการนี้กับทางเคแทมนี้ได้อย่างไรฮะ
ใช อ๋อก็
ครับ
จริงๆสามารถติดต่อหรือเข้าเว็บไซต์ของเรานะคะ www.ktam.co.th นะคะหรือโทรมาที่
ครับ ครับ
02686 นะคะ 6182 ถึง 87 นะ
ค่ะ
ครับอย่าลืมว่าเกษียณก็ช้าเกินไปแล้วนะครับ
คะ มาสอบถามข้อมูลได้ ค่ะ
ถ้าอยากได้30,000อย่างผมใช้ไปอีก25
อืม
ปี15 ล้าน
ค่ะ
<laughs> เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ
นะคะก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งพนักงานที่เป็นลูกจ้างเองนะคะแล้วก็เป็นผู้บริหารก็สามารถนำข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะไปใช้กับบริษัทของคุณได้นะคะทิ้งท้ายค่ะ
ครับ ครับ ครับครับคราวนี้ขอถามอย่างนี้แทรกคิวนิดหนึ่ง
ค่ะ อ่า
คุณนัทฮะ ปีที่แล้วตอนสงกรานต์เนี่ยตูมทองตกเป็น100
ค่ะ
เหรียญ แล้วก็ ทำอะไรกันไม่ได้เลยปีนี้จะเกิดเรื่องอย่างนี้ไหมแล้วก็ทางคาสิโกรับมืออย่างนี้ไว้ไหมฮะ
ค่ะก็จริงๆสำหรับปีนี้นะเรามองว่าราคาทองคำเดือนที่แล้วลงมา100เหรียญแล้วนะแล้วก็สำหรับเดือนนี้เนี่ยจริงๆด้านล่างของเราเรายังมองสำหรับเดือนนี้
ครับ อ๋อ
1,230 เหรียญ US ดอลลาร์นะแล้วก็มองว่าไม่น่าจะปรับตัวลงไปอย่างปีที่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วค่ะ
อ๋อคือลงมาแล้วพูดง่ายๆ100 เหรียญไปแล้วนะฮะแล้วคาสิโกรับมือไว้เผื่อว่าจะไปเจอแบบนั้นพูดง่ายๆว่าลูกค้าโทรมาหาอยู่มีคนรับในช่วงสงกรานต์ประมาณนี้
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ช่วงสงกรานต์เราหยุดนะคะใช่แล้วก็หลังสงกรานต์เนี่ยจริงๆเราเปิดจริงๆแล้วทางตลาดเมืองนอกเนี่ยหลังจากสงกรานต์บ้านเราก็จะเป็นอีสเตอร์พอดีจริงๆ
เอาฮะฮะฮะ ครับ ฮะ
ค่ะ
หลังจากสงกรานต์เนี่ยตลาดก็จะเริ่มเงียบแล้วสำหรับต่าง
ฮะ
อืม
ประเทศค่ะ
หวังว่าจะไม่มีอะไรครับแต่พูดง่ายปีนี้นะครับโอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เค
นะคะก็ต้องติดตาม กันในเรื่องของการลงทุนอย่างระมัดระวังนะคะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบบ่ายเวลา 13:05 น.ถึง 13:30 น.ไปติดตามกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายกันค่ะวันนี้เราทั้ง4คนลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ